วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ โดยเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ประโยชน์ของมันก็คือการรักษาโรคใบไหม้รากเน่าโคนเน่าในพืชนะคะ ทุกชนิดนะคะ โดยเชื้อราตัวนี้นะคะจะมีประโยชน์กับ กับตัวเราเองด้วยอย่างหนึ่งก็คือเป็นการลดต้นทุนนะคะ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องซื้อแบบสำเร็จนะคะ โดยวิธีการทำนะคะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีหนึ่งนะคะ ข้าวสารนะคะ เป็นข้าวตาแห้งหรือว่าข้าวนาปังที่มีความแข็งหน่อยนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ หัวเชื้อจะมีทั้งชนิดผงแล้วก็ ชนิดน้ำนะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถุงร้อนขนาด แปดคูณสิบสอง นะคะ ยางวง นะคะ และอีกอันนึงก็คือ เข็มหมุดนะคะ ขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกในการทำนะคะ อันดับแรกก็คือการหุงข้าวนะคะ เราจะหุงข้าวในอัตราข้าวสามส่วน น้ำสองส่วนนะคะ หุงข้าวในอัตราข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน เมื่อข้าวสุกแล้วนะคะ ให้เราตักข้าวใส่ถุงนะคะ และชั่งในตราชั่งนะคะ อัตรา สองร้อยห้าสิบ กรัม นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เมื่อตักข้าวเสร็จแล้วนะคะ พับถุงนะคะ พับถุงและเพื่อเป็นการไล่อากาศนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเรารอจนข้าวเย็นนะคะ เมื่อข้าวเย็นแล้วก็ให้หยอดหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ โดยก่อนจะหยอดเชื้อนะคะ ให้เราฉีด ฉีดพ่นก่อนนะคะ ฉีดมือเพื่อกันเชื้อโรคลงไปในข้าวนะคะ อันนี้ข้าวใช้ได้แล้วนะคะ หยดหัวเชื้อนะคะ ประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มัดถุง ให้แน่นนะคะ มัดถุงยางให้แน่นค่ะ แล้วก็เขย่าหัวเชื้อให้เข้ากันนะคะ เขย่าหัวเชื้อให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ยางวงนะคะ เอ้ย เราใช้เข็มหมุดนะคะ เจาะใต้ยางวง สิบห้าถึงยี่สิบ รูนะคะ เจาะให้ข้างใต้ยางเลยนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ รูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เราทำการไล่อากาศนะคะ โดยเรา ไล่อากาศขึ้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ท่านดึง ถุง ขึ้น เพื่อให้หัวเชื้อเจริญเติบโตดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาหัวเชื้อไปวางในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ เป็นในที่ร่มห้ามหัวเชื้อตากแดดเป็นเด็ดขาดนะคะ เมื่อเราครบสองวันแล้วนะคะ ครบสองวันก็ให้ท่านเอาหัวเชื้อมาขยำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขยำอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ไล่อากาศเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ดึงถุงขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ทิ้งไว้อีกห้าวันนะคะ ก็จะครบเจ็ดวันนะคะ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ให้สังเกตที่หัวเชื้อ ถ้าหัวเชื้อเป็นสีเขียวทั้งหมดแสดงว่าเราใช้ได้ แต่ถ้าหัวเชื้อมีการปนเปื้อนเช่น มีสีขาวหรือสีน้ำตาล ก็คือจะใช้ไม่ได้ให้ทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายทิ้งได้เลย ต้องเป็นสีเขียวทั้งถุงนะคะ เสร็จแล้วเมื่อท่านจะใช้นะคะ ให้ท่าน เทข้าวลงในกระมังนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ท่านกรองน้ำเทน้ำเนาะใส่ โดยมีข้าวผ้าขาวบางนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางสักสองชั้น กรองคือกรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำ และเราเมื่อเรากรองแล้วให้เราใส่ซันไลต์ไปหนึ่งหยดเพื่อเป็นให้เป็นสารจับใบนะคะ เมื่อเรากรองแล้วกรองเอาแต่น้ำเสร็จนะคะ ก็ให้ถ้าเป็นไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงนะคะ เราจะใช้น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ถ้าหนึ่งถุงผสมน้ำยี่สิบลิตร โดยหนึ่งถุงใช้เสร็จต้องใช้ให้เสร็จภายในครั้งเดียวนะคะ ท่านจะเก็บไว้ใช้ไม่อีกไม่ได้ ต้องใช้ให้เสร็จให้หมดภายในครั้งเดียวเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปฉีดพ่น เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ทุก เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ โดยให้ท่านฉีดพ่นในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นทุก เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ส่วนเศษที่เหลือนะคะ ก็คือที่เป็น สีเขียวที่ยังเหลือเป็น เศษกากมันเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ให้ท่านเอาไปโรยใต้ต้นมะม่วงหรือว่าต้นไม้ที่จะเกิดเชื้อราได้นะคะ ให้ท่านเอาไปกรองเอาไปโรยตรงนั้นได้นะคะ ในส่วนของที่เหลือนะคะ ถ้าสมมุติว่าท่านทำเยอะเนาะทำหลายถุง ถ้าครบเจ็ดวันแล้วท่านยังใช้ไม่หมดนะคะ ให้ท่านเอาไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ซึ่งจะอยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะ ถ้าท่านยังใช้ไม่หมดเนาะหมายถึงว่าครบเจ็ดวันแล้ว เราจะใช้แค่สองถุงอีกที่เหลืออีกสิบถุง เราแช่ตู้เย็นไว้ได้ใช้อีกหนึ่งเดือนค่ะ ค่ะในส่วนของการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็คงจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ไหมอาจารย์?